สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุณธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมกุณธิดาชวนกุล วันนี้เธอมีประเด็นต่อเนื่องจากคราวก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ท่านจันทร์เปรียบเทียบเรื่องของผู้หญิงเหมือนกับน้ำพระเนี่ยเหมือนกับเรือ ก็น้ำเนี่ยก็ทำให้เรือไปได้
ใช่
โอบอุ้มเรือไป
น้ำทำให้เรือลอยได้
ค่ะแต่เรือเนี่ยอย่ามีรูรั่ว
ใช่
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะถูกล่มเรือ
โดยน้ำนั่นแหละ
หรือเรือล่ม
น้ำนั่นแหละจะเข้าไปในเรือ และน้ำก็จะล่มเรือ
อืม
จริงๆน้ำล่มเรือเนี่ย ไม่ใช่น้ำมาล่มเรือแต่เรือเนี่ยรั่ว
อืม
ประเด็นแบบนี้พระมักจะบอกว่า ผู้หญิงมายั่วพระ ทำให้พระตบะแตก
นี่แหละ อ๋อ
อาตมาบอกว่าผู้หญิงไม่ได้มายั่วพระ
ค่ะ
ผู้หญิงมาเยี่ยมพระ
แอนก็เลยมีคำถามค่ะว่าท่านจันมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำว่าแผนนารีพิฆาตมันมี
ได้ยินมานานแล้ว
มันมีอยู่จริงไหมคะแล้วมันทัศนะท่านจันมองยังไง
คือ แผนนารีพิฆาตเนี่ยอาตมาได้ยินว่ามีมานานแล้วสำหรับเด็ด คือหมายความว่าสอยดาวอ่ะ
อื
<laughs> คือพระโดดโดดเด่นเด่น
ม เออเนี่ย
ดังขึ้นมาเนี่ยจะมีผู้หญิงมาตีสนิท
เช่นท่านเจ้าคุณอาจนี่ก็ น่าจะโดนแผนนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะเพราะว่าเห็นว่าเป็นคนที่มีบทบาทโดดเด่นในด้านการปกครองและบริหารคณะสงฆ์ดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งด้วยนะคะนี่
คือจริงๆอาตมาไม่ทราบว่ามีหรือไม่มีนะ
ค่ะ
อันนี้บอกตรงๆ
อืม
เพียงแต่ว่า ต่อให้มีเป้าหมาย ที่เจ้าคุณอาจก็ตาม หรือเจ้าคุณเอียดเจ้าคุณอบเจ้าคุณแย้มเจ้าคุณอะไรก็แล้วแต่
แย้ม ที่อาจจะมีหลังจากนี้อีก
ใช่หรือก่อนหน้านี้ต่อให้มีนะส่งผู้หญิงมา
โอ้เพราะเห็นว่าสีกาคนนี้ค่ะก็สอยมาแล้วหลายคนด้วยนะคะ
อย่างนั้นใช่ไหม
ข่าวว่าแบบนั้นค่ะ
ยิ่งถ้าสอยมาแล้วหลายคนเนี่ย และยังถูกสอยอีกเนี่ยก็แสดงว่าตื้นและโง่
<chuckles> อืม
ทำไมการข่าวคุณไม่ดีเลยทั้งที่คุณเป็นฝ่ายปกครอง ทำไมคุณไม่สืบประวัติผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามา
โอ้
ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอไปสอยมากี่คนแล้ว
องค์แล้วกี่รูป
กี่องค์แล้วกี่รูปแล้วอะ จริงๆผู้หญิงไก่แก่แม่ปลาช่อนเนี่ยกับผู้หญิงสาวบริสุทธิ์เนี่ย จริตจะก้านจะแตกต่างกันนะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่คนที่เคยผ่านจริตผู้หญิงมาเยอะๆเลยอาตมาเองเนี่ยไม่ประสีประสาเรื่องนี้อาตมายังดูออกเลย
อืม
อาตมายังดูออกเลยเพราะฉะนั้น อาตมาเองบวชมา40 กว่าปีรวมทั้งสามเณรด้วยเนี่ย อาตมาไม่แน่ใจว่าเธอผู้นั้นเป็นนารีพิฆาตหรือไม่
อืม
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงบางคนก็มาในรูปแบบของครู แล้วก็มาคุยกับอาตมาแบบตีสนิท
คือเราดูออกเลยใช่ไหมว่ามาตีสนิท
รู้
อืม
แล้วบางทีไม่ใช่ตีสนิทอย่างเดียวอะเธอพยายามที่จะ เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรเปิดเผยอะ
โอ้
ให้เราได้เห็นจะด้วย ความมีนิสัย ไม่เรียบร้อยของเธอหรือจะเป็นเพราะว่าเธอตั้งใจที่จะล่อให้เราไปหลงติด
อืม
ในจริตมารยาของเธอก็แล้วแต่
ค่ะ
อาตมาเองเนี่ย ขนาดเป็นพระที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่นักยังรู้เลย
อืม
พอเรารู้แล้วเราก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ใช้ไม่ได้
ค่ะ
เราก็มองเห็นเป็นอสุภกรรมฐาน
แปลว่า
อสุภะแปลว่าไม่งาม
อืม
ไม่น่ายินดี อย่างอาตมาที่บวชอยู่ได้เนี่ยก็บอกเธอตรงๆนะ มีผู้หญิงเข้ามาเยอะมาก
อืม
ผู้หญิงเข้ามาหน้าตา ดีๆ
อืม
อะไรต่างๆนานาเนี่ย
ไฮโซมีกับเขาบ้างไหมคะ
โอ้ยเพียบเลย
เพียบเลย
เยอะเลยเพียงแต่ว่าเราก็มองเห็นอสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานหมายความว่าเห็นความไม่น่ายินดีเห็นความไม่น่ารัก เห็นความไม่น่าสนิทสนมคุ้นเคยด้วย ข้อสำคัญคืออาตมาพยายามมี จะบอกเทคนิคแบบแพทองธารเธอใช้คำว่าเทคนิคในการเจรจา แต่อย่างแพทองธารนี่คือโกหกอะ แต่สำหรับอาตมาเนี่ยเทคนิคจริงๆอาตมาจะใช้พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอะไร
อืม
คืออาตมาจะไม่อยู่กับผู้หญิง2 ต่อ 2
ค่ะ
เธอมาทำงานกับอาตมาก็รู้ว่าถ้ามีช่วงไหนที่เธอกับอาตมาจะอยู่ร่วมกัน2 ต่อ 2เนี่ยอาตมาจะปลีกตนเองไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
จะไม่ให้มีการอยู่2 ต่อ 2ระหว่างอาตมากับเธอ
ค่ะ
ที่พูดเช่นนี้ไม่ใช่ว่าไม่ไว้วางใจเธอนะ หรือส่วนใหญ่อาตมาไม่ไว้วางใจอาตมามากกว่า คืออาตมาไม่ได้ไว้วางใจคือไม่มีความไม่ไว้วางใจสตรีหรอกเพียงแต่ว่าอาตมาไม่ไว้วางใจตัวเองนะ
อา
อาตมาก็เซฟตัวเองไว้อาตมาก็ไปอยู่ต่างหาก แต่คนอาจจะดูแปลกๆเอ๊ะทำไมท่านจันเนี่ยไม่ปล่อยให้มีช่วงเวลาในการอยู่2 ต่อ 2กับสตรีเลย
อืม
นี่คือพระธรรมวินัย
ค่ะ
กลับไปสู่นารีพิฆาต
อืม
ถ้ามีใครส่งนารีมาพิฆาตอาจเนี่ยนะ
อืม
ถ้าอาจเป็นพระเนี่ยอาจก็ไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้
อื
ถ้าแย้มเป็นพระ
ม
ไม่ใช่เป็นแย้มฝาโลงนะ แย้มก็ไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ตามข่าว
อืม
มนุษย์เราเนี่ย จริงๆพระเนี่ยนะ พระเนี่ยก็เหมือนผู้หญิงนั่นแหละ เคยมี แม่พูดบอกกับลูกสาว สำนวนอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยสบายหูนักแต่ขออนุญาตพูดตามจริงก็แล้วกันบอกว่าผู้หญิงเนี่ย ก็เหมือนหมาแหละไม่ยกหางอย่างเดียวเนี่ยใครตัวผู้ก็มาทำอะไรไม่ได้ อันนี้ที่เขาพูดกันมานะพระก็เหมือนกัน
อืม
พระก็เหมือนผู้หญิงนั่นแหละ
อืม
ถ้าพระรักนวลสงวนตัวนะ คือผู้หญิงเขาบอกว่าผู้หญิงดีต้องเป็นผู้หญิงรักนวลสงวนตัว
ค่ะ
พระดีก็ต้องเป็นพระที่รักนวลสงวนตัว
อืม
มากกว่าผู้หญิง
ค่ะ
พระดีเนี่ยต้องรักนวลสงวนตัวมากกว่าผู้หญิง รู้จักไม่ไปในที่ที่ไม่ควรไป แล้วก็การอยู่2 ต่อ 2กับสตรีเนี่ยต้องไม่มีเลยต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
อย่างอาตมาเนี่ยไม่เป็นศูนย์ด้วยซ้ำไปบอกกับคุณให้ก็ได้ เมื่อไม่นานมาเนี้ยเจ้าหน้าที่เรียกรถแก๊ปแท็กซี่มารับอาตมาจากเมื่อช่อง13สยามไทยไปส่งที่ชมัยมรุเชษฐ์
ค่ะ เป็นยังไงคะ
มีผู้หญิงขับรถมา
โอ
<laughs>
้
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ซีเรียส อาตมาเองก็เธอนะไหนๆมาแล้ว
อืม
ก็ไปนั่งอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
อันนี้ผิด
อ๋อ
นะคือท่านจันเนี่ยผิด
โอ้
ผู้หญิงไม่ผิดหรอก หลังจากนั้นเธอได้ยินไหมท่านจันกำชับให้เจ้าหน้าที่บอกกรุณา ถ้าเป็นผู้หญิงอย่าเรียกมาให้เรียกผู้ชายมาเธอได้ยินไหม
อืม อ๋อ
หรืออาจจะจำไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่อาตมาพูดที่นี่แหละหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เวลาเรียกแกร็บแท็กซี่
อืม
ก็เลือกแกร็บที่เป็นผู้ชายมา
อืม
อาตมาเองไม่เต็ม 100% หรอกที่ว่าตลอดชีวิตที่เป็นนักบวชมาเนี่ยไม่เคยอยู่กับผู้หญิง2 ต่อ 2เลย
ค่ะ
เคยมีกรณีแบบนี้เป็นต้น
อืม
แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เหลือวิสัยด้วยแล้วก็เป็นเรื่องหยวนหยวนด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย
อืม
แต่ความจงใจเจตนาของการอยู่2 ต่อ 2คือเธอต้องเข้าใจนะ แรกๆเนี่ยหญิงกับชายเนี่ย ไม่มีอะไรกันหรอกความรู้สึก spark ไม่มี มันเป็นความรู้สึกธรรมดาอาจจะเป็นความรู้สึกแบบน้องสาวพี่ชาย พี่สาวน้องชาย หรือแม่กับลูกอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าอยู่ในที่เปลี่ยว อยู่ในที่ลับ2 ต่อ 2เนี่ย
อืม
ในที่เวลามัน ที่มนุษย์มีสัญชาตญาณเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ว่าเวลานั้นมันเวลาอะไรเนี่ย หลวงปู่พุทธทาสท่านใช้คำพูดว่าอาการบ้าวูบเดียว
อ๋อ
แล้วเวลาการบ้ามันไม่บอกเรานะเธอ
ค่ะ
บ้าเนี่ยมันรู้ตัวว่าบ้าที่ไหนล่ะจริงไหม
อืมใช่ค่ะ
เวลาผู้ชายบ้าเนี่ย บางทีตัวเองก็ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองบ้า
อืม
เวลาผู้หญิงบ้าเนี่ย เธอก็ไม่รู้ตัวเองว่าเธอบ้า
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอาการบ้าวูบเดียวอย่างเช่นหลวงปู่สวนโมกพูดเนี่ย โอกาสที่จะผิดพลาดจะกัดจะกันมาเนี่ยสูงมาก
อืม
เพราะนั้นท่านจึงตัดไฟเสียแต่ต้นลม โดยการไม่ให้พระอยู่กับผู้หญิง2 ต่อ 2กระทั่งมี
ค่ะ
สุภาษิตกล่าวไว้ว่าอิทถีมิตโสกุโตสีลัง อิทถีแปลว่าผู้หญิงอิทถีมิตโสกุโตสีลังมังสะภักโขกุโตทยังสุราปาโนกุโตสัจจังมหาโลโภกุโตลัชชัง
อืม
มหาตันโทกุโตสิปัง เอาเฉพาะวรรคแรกก่อน อิทถีมิตโสกุโตสีลัง นักบวช บรรพชิตใกล้อิสตรี ไฉนจะมีศีลบริสุทธิ์ อันนี้วรรคแรกเลย
อืม ค่ะ
วิธีการดูว่า ภิกษุรูปนั้นจะมีศีลบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ให้ดูว่าท่านวันบายวันกับสตรีหรือเปล่า
อืม
ถ้าท่านวันบายวันกับสตรีเนี่ยพิเคราะห์ได้เลยว่ายังไงศีลก็ไม่บริสุทธิ์ดังนี้
นมัสการค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ